จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาแม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาซมข้าวตอนเช้าๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 2 เดือนตุลา 67 เนาะค่ะเนาะ เป็นไดเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายๆคนคือสิหมานเนาะค่ะเนาะ หมานเทิงเงินหมื่นเทิงเงินถืกหวยเนาะค่ะ <laughs> ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เพิ่นได้ก็ได้ แต่ว่าแม่บ้านก็บ่ทันได้ได้ดอกค่ะ บ่ได้ดอก อันบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่ค่ะ อยู่ทางบ้านแม่บ้านบ้านโพธิ์พี้ตกแฮงแฮงค่ะเมื่อคืน เทิงฝนเทิงลมพ่อแม่พี่น้อง เทิงฝนเทิงลมตกคักตกแน่ อันถ้าสมมุติว่าเป็นข้าวใหญ่นี่ล้มเบิดแล้วค่ะเมื่อคืนนี่ นี่ อันนี้ไคแต่เป็นข้าวเตี้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเลยบ่ล้ม โอ้ย ถ้าเป็นข้าวใหญ่ล้มลาดฟาดแล้วปานนี้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งติล่ะ พ่อบ้านลาวจ่งไว้ถ้าอันให้บังลมว่าซั่น หญ้าเด้ค่ะล้มอยู่นี่ นี่ล่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นข้าวใหญ่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเมื่อคืน ล้มลาดฟาดจั่งซี้ล่ะค่ะ ขนาดพ่อบ้านลาวว่าบ่ตัดออกดอกหญ้าหม่องนี้ ถ้าบังข้าวว่าซั่น ทางนี้เพิ่นเป็นข้าวกลางเนาะค่ะเนาะ ข้าวเจ้ากลางนี่ค่ะ เพิ่นก็สิเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับข้าวใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นข้าวคุณเตี้ย เพิ่นก็เลยสิล้มแหมค่ะ ขนาดหญ้าเด้ค่ะนี่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ อันที่ล้มอยู่นี่เป็นหญ้าจ้ะ ยังมืดมาอีกแล้วพุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พายุเข้าเนาะค่ะเนาะ จักมื้อบุบาดนี่ ชาวสวนยางเฮา จั่งใดสิได้ยางเนาะบัดนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิเบิดมื้อแล้วเบิ่งทรง พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จะแม่นดีคักดีแน่ปีนี้เนาะค่ะเนาะ ฝนก็ได้ เสียงตกวือๆมาอีกแล้วค่ะพุ้น อยู่ทางดงทางไฮ่ ก็สิเบิดมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พายุเข้าคือว่านั่นล่ะ เสียงนกฮ้องม่วนๆค่ะ ยามมื้อเช้า กุ๊กกู้ลูกกู้ กุ๊กกู้ลูกกู้อยู่ ฮ้องลัดกัน ผู้สาวผู้บ่าว ก็ไคแต่ว่าฝนตกให้ดู พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกให้ดูดีติเป็นหยังติ คูแทนาแม่บ้านบ่มีดีจักคูค่ะ กะปูมึนคักมึนแน่ อัดยามเช้ายามสวยมาก็ขาดแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็เลยอัดบ่หวาดบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ ปีหน้านี่แหละจ้า พ่อบ้านลาวสิไล่อันเสริมคูแทใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าก็ตั้งหลายปีแล้วค่ะ คูแทน้อยๆก็ได้ น้ำบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ กะปูกัดขาดเบิด แล้งมานี่เพิ่นความฝันเพิ่นว่าสิเฮ็ดคูนี่ใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะนี่ เฮ็ดคูแดนนี่ใหญ่ๆ บ่แม่นคูแดนดอกว่าคูกลาง <laughs> เฮ็ดใหญ่ๆ เปๆ ไปเอาปาล์มมายาย สิบ่ได้จัก หนึ่ง สอง สาม ห้า หกต้นอยู่บ่ว่าซั่น อยู่ดีมีแฮงพู้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งค่อยว่ากันใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่พู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ทางนี่แก้งอยู่ค่ะ ทางบ้านโพนี่ อันนี้ทางบ้านโพเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางไฮ่มืดคืออยู่ สิละเนาะจ้าเนาะ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาก็มีแต่ป่าข้าวป่าน้ำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ นอนอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็สิมีแต่ป่าข้าวป่าน้ำนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ เลยมาถ่ายคลิปสั้นให้พ่อแม่พี่น้องเฮาชมว่าอากาศมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ฝนตกเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านโพตกแฮงคักแฮงแน่เมื่อคืนนี่ เทิงลมเทิงฝนเทิงฟ้าเนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อค่ะเด้อ